คนเกิดวันจันทร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันจันทร์ รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่าน มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ เป็นความสำเร็จจากการที่คุณกล้าแสดงออก กล้าที่จะ มีความมั่นใจ และแสดงฝีไม้ลายมือ ความสามารถที่คุณมีนะครับ ออกมาให้คนได้เห็นได้ประจักษ์กัน ให้คนยอมรับกันนะครับนะอย่ามัวแต่หลบหลบซ่อนๆนะครับ มันสอดคล้องกับเรื่องของไพ่แนะนำเหมือนกันนะ ว่ามีปัญหา ต้องกล้าเผชิญกับมัน ต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาเผชิญกับปัญหา คล้ายๆกันนะครับไพ่มายังอวยพรด้วยว่า ถ้าคุณกล้าที่จะเผชิญ แล้วก็สวมหัวใจสิงห์มีความมั่นอกมั่นใจ แสดงออก เอาฝีมือที่คุณมี เอาความสามารถที่คุณมีออกมาแสดงให้คนเห็น คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ใครๆก็ต้องยอมรับ ใครๆก็ต้องซูฮกคุณนะครับ เพราะคุณมีฝีมือ เพราะคุณมีความมั่นใจ เพราะคุณกล้าแสดงออกนะครับ อย่าหลบๆซ่อนๆ รับรองว่าสัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์น่าจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ ในดวงก็บอกว่ามีโอกาสขยับขยายเติบโต ซึ่งมาจากความสามารถล้วนๆเลยนะกับความมั่นอกมั่นใจนี่แหละ งั้นก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ขอให้เป็นไปตามไพ่อวยพรให้กับคนเกิดวันจันทร์ ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีครับ